เพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่อากาศหน้าร้อนแล้วนะครับเพื่อนๆ และความเสี่ยงของแป้งขนมครกครับ เมื่อเจออากาศร้อนแบบนี้นะครับ แป้งของเราครับ มักจะเสียเร็วเสียไวนะครับ วันนี้ตู่ก็จะมาแบ่งปันหรือบอกวิธีแก้ไขปัญหาไม่ให้แป้งขนมครกเราครับ เสียเร็วเสียไวนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือนะครับ ให้เราหากล่องโฟมแบบนี้นะครับ หรือถังน้ำแข็งได้นะครับ และเสร็จแล้วครับเราหาน้ำแข็งครับใส่ลงในกล่องโฟมแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ หาภาชนะครับเป็นขวดพลาสติกแบบนี้ หรือจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอาแป้งเรานะครับ ที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ใส่ลงไปในขวดแบบนี้นะครับ หรือถุงพลาสติกนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็แช่ลงไปในถังน้ำแข็งแบบนี้นะครับ และเวลาใช้นะครับ เราก็หยิบเข้ามา1ขวดนะครับ และเอาแค่พอใช้พอนะครับ ที่เหลือเราก็แช่ไว้เหมือนเดิมครับแบบนี้นะครับ เท่านี้ครับ เท่านี้แป้งเราก็จะไม่เสียเร็ว แล้วมันก็จะยืดอายุการ อยู่ได้นานขึ้นนะครับทำให้ไม่เสียเร็วเสียไวนะครับ เพราะแป้งขนมครกมันเจอความเย็นมันก็จะไม่เสียเร็ว แต่ถ้ามันเจอความร้อนมันก็จะเสียเร็วนะครับ นี่คือวิธีแก้ไขเพื่อนๆครับ ที่จะให้แป้งของพวกเราครับไม่เสียเร็วนะครับเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ